สวัสดีครับเกษตรไทยยุคใหม่มาแล้วนะครับผมวันนี้อยู่ที่สวนยายหนูอินเตอร์นะครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันนะครับ ทดลองเพาะนะครับเป็นหมากเตี้ยนะครับเป็นหมากเตี้ยที่ ที่ข้อสั้นนะครับผมแล้วก็ เอา วิธีนะครับการเพาะ นะครับง่ายๆไม่ทุกคนดูนะครับซึ่งหลายคนบอกว่า หมากเตี้ยเนี่ยหรือหมากทั่วไปเนี่ยเวลาเพาะเนี่ยต้องใช้ ขุยมะพร้าวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมก็เลยทดลองขึ้นว่าคลิปนี้นะครับ ผมใช้ขุยมะพร้าวนะครับ แกลบดำนะครับแล้วก็ทรายนะครับซึ่ง อัตราการงอกนะครับสรุปก็คือ งอกเหมือนกันนะครับ งอกเหมือนกันไม่ต้องเวลาเพาะหมากเนี่ยไม่ต้องไปวิ่งหาว่าจำเป็นต้องต้องเป็นขุยมะพร้าวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เอา สิ่งที่เราหาได้ตามพื้นที่นะครับ ก็คือขุยมะพร้าวทรายนะครับอัตราการงอกเหมือนกันนะครับไม่แตกต่างกันนะครับดู แถวบนนะครับตัวนี้จะเป็นหมากที่ ผมตัดหัวนะครับเป็นตัด ตัดตรงจุกด้านบนนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับตัวนี้ด้านบนเนี่ยจะเป็นหมากสีเหลืองเลยครับคือคือหมากสดเลยนะครับ ตัดจุกออกนะครับแล้วก็มาวางอ่ามาวางนะครับแล้วแถวนี้นะครับก็จะเป็นหมากสี สีเขียวนะครับ สีเขียวที่ตัดจุกออกนะครับ ก็งอกเหมือนกันนะครับส่วนแถวตรงนั้นนะครับ อ่าเป็น หมาก สี เหลืองนะครับหมากสดเลยที่ผมไม่ตัด ไม่ตัดหัวออกนะครับก็งอกเหมือนกันอีกนะครับ สรุปแล้ว อีกแถวสุดท้ายนะครับเป็นหมากหมากแห้งอ่ะหมากแห้งก็ ก็งอกเหมือนกันครับแต่แต่จะช้าจะช้ากว่าหมากที่ตัดจุกออกนะครับเทคนิคการการ เพาะหมากก็คือเอาจุกด้านบนออกก็ ก็จะทำให้อัตราการ งอกเร็วเนี่ยก็ก็จะเร็วกว่านะครับ แล้วก็หมากแห้ง กับหมากสดอันไหนดีกว่ากันผมผมมองว่า ผมมองว่าหมากหมากสดเนี่ยดีกว่านะครับอัตราการงอกแล้วก็ เร็วกว่าหมากที่ลูกที่เป็นเป็นแห้งๆแล้วนะครับ จริงๆแล้วหมากเตี้ยเราเราปลูกไว้ ทั้งสองสายพันธุ์นะครับคือหมากเตี้ยกับหมากสูงหมากเตี้ยนี่คือผลผลิตเขา จะไม่ดกนะครับไม่ดกเท่ากับหมากสูง แล้วก็อายุการ เก็บเกี่ยวการ ให้ผลผลิตแล้วก็ การที่จะอยู่กับเราไปนานๆจริงๆแล้วก็จะเป็นหมากสูงนะครับที่ที่ผมสอบถามแล้วก็คนที่เก่งๆปลูกหมากมาเนี่ยส่วนใหญ่หมากสูงเนี่ยจะจะมีอายุที่ยืนกว่านะครับแล้วก็มีผลผลิตที่ที่เยอะกว่าแต่หมากเตี้ยนี่คือข้อดีเขามันจะเก็บง่ายนะครับแล้วก็สามารถปลูกแซมกับพื้นสวนพื้นที่นะครับต้นไม้ต่างๆได้นะครับเขาจะไม่สูงข้อเขาจะสั้นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้นรูปให้ดูนะครับก็ค่อนข้างที่จะเก็บผลผลิตได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นเชิงธุรกิจจริงๆนะครับซึ่งหมากเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะปลูกหมากสูงกันนะครับเพราะว่าผลผลิตเขาได้เยอะนะครับเวลาเป็นลูกสีเขียวเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะขายได้นะครับถ้าไม่มีคนเคี้ยวหมากเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บเป็นหมากแห้งนะครับสามารถที่จะเอาไปขายกับโรงงานนะครับซึ่งทางจีนเขามาเปิดโรงงานที่ไทยแล้วนะครับเป็นการนำเอาหมากเนี่ยซื้อไปเป็นส่วนผสมของสีนะครับจะสีสีบ้านสีอะไรต่างๆคือส่วนของสีเนี่ยเขาต้องใช้หมากนะครับในการทำทำให้หมากช่วงนี้นะครับค่อนข้างที่จะราคาสูงพอสมควรนะครับเป็นสิ่งที่ผมมองว่าเราไม่ได้ไปขายเองนะครับมีคนมารับซื้อที่สวนแล้วปลูกไว้เนี่ยเขาจะไม่ต้องนะครับฉีดยาไม่ต้องไม่ต้องบำรุงอะไรมากมายปล่อยทิ้งๆไว้แค่รดน้ำเขาก็จะให้ผลผลิตให้เราแล้วนะครับถือว่าเป็นเป็นพืชตัวหนึ่งที่ที่ไม่ควรมองข้ามนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมก็จะเอาหมากนะครับที่ชำได้นะครับตรงนี้ประมาณน่าจะสามเดือนแล้วนะครับน่าจะสามเดือนแล้วก็ผมจะไปชำถุงนะครับแล้วก็เลี้ยงไว้อีกประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็เอาไปปลูกลงดินได้ก็เดี๋ยวยังไงนะครับฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับเป็นการแบ่งปันนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเพาะหมากนะครับแล้วก็ความแตกต่างของของการใช้วัสดุเพาะนะครับยังไงคลิปนี้นะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับยังไงถ้าคลิปนี้ดีเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวเกษตรกรก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับให้น้องยุ้ยทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้สวัสดีครับ